วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 316 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่เบอร์โทรนะคะ 0629367821 นะคะ ราย ID นะคะ BBIW999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะพี่นะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ สะดวกโอนเราก็ยินดีนะคะ เราจะส่งของให้ทุกวันแน่นอนนะคะ สนใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถาม ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ รายการที่1นะคะ จะเป็นนางพญานะคะ พี่องค์นี้เลยนะคะ จะเป็นพระนางพญาอยู่ในเลี่ยม อยู่ในเลี่ยมกรอบสีทองแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่เลยนะคะ พี่พระนางพญานะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ สวยงามนะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่ สภาพเนื้อนะคะ นี่เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ ตามรูปเลยนะพี่นะ นี่เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่านะคะ องค์นี้นี่สวยงามนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมกรอบสีทองทองแบบนี้เลยพี่นะ องค์นี้นะคะ เนื้อดินเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะพี่ รายการที่1นะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เอาไป800 บาทนะคะ พี่สำหรับนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อดินมันๆแบบนี้เลยนะพี่ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ สนใจติดต่อสอบถาม ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ พี่แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ พี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นลงยานะคะ องค์นี้ จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ องค์นี้จะมีรอย ลงยาสีเก่าๆนะคะ องค์นี้นะคะ พี่ดูใบหน้าใบตาท่านนะคะ ติดชัดเลยนะพี่อยู่ใน เลี่ยมสีทองๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็น เหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ พี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ วัดป่าถ้ำขามนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ พี่ปี2507นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ พี่สิทธอสร้างถวายนะคะ เหรียญนี้นะคะ เอาไป เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญลงยานะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ พี่เอาไป 1,200 บาทนะคะ รายการที่2นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่3นะคะ เอาองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ พี่เป็นเหรียญหน้าทองนะคะ เป็นเหรียญหน้าทองนะคะของหลวงพ่อกันนะคะพี่ปี2469นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะคะเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะ สวยเก่าเลยนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกันลงยาสีเก่านะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญ เหรียญสวยคมชัดเลยนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกันลงยาสีเก่านะคะเป็นเหรียญหน้าทองนะคะเปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะเอาไป 1,200 บาทนะพี่ เปิดราคาไปต่อได้นะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เอาไป 1,200 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อกันลงยานะคะ รายการที่4นะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆนะคะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะพี่นะ หล่อเดิมๆเลยนะคะนี่เป็นเนื้อโลหะเก่าๆนะคะพี่ สวยเดิมเลยนะคะองค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะพี่เอาไป800 บาท สำหรับรูปหล่อองค์นี้เอาไป800 บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่5นะคะจะเป็นเหรียญนะคะของหลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะพี่ดูใบหน้าใบตาท่านนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะคะเหรียญนี้นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมนะคะองค์นี้ ด้านหลังนะคะจะเป็นหนุมานนะคะเขียนว่าวัดบ้านจานนะคะ อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะเหรียญนี้นะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะคะรายการที่5นะคะเอาไป800 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ รายการที่6นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้นะคะนี่สภาพนะคะ ปีกข้างนะคะพี่นี่เลยนะคะมีไม่ได้ตัดปีกข้างออกนะคะนี่ ปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะสภาพเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้นะคะพี่สำหรับองค์นี้เอาไป800 บาทนะคะพี่สำหรับปิดตาปู่เอี่ยม เปิดราคาไว้800 บาทนะคะองค์นี้นะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ รายการที่8รายการที่7นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้เลยนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะเนื้อหามวลสารนะคะชัดเจนเลยนะพี่องค์นี้นะคะนี่ตามรูปเลยนะคะสมเด็จองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่าที่มีเนื้อหามวลสาร สวยงามนะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะรายการที่7นะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับสมเด็จเก่าองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะโทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่8นะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะเป็นหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์นิยมนะคะองค์นี้ เป็นพิมพ์นิยมนะคะสำหรับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะองค์นี้สภาพสวยเลยนะพี่ สภาพสวยเลยนะคะองค์นี้นะคะสวยสมบูรณ์นะคะนี่ใต้ก้นนะพี่นะ ใต้ก้นนะคะสวยงามนะคะพี่องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่9นะคะจะเป็นงบน้ำอ้อยนะคะ จะเป็นงบน้ำอ้อยของหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่องค์นี้ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะองค์นี้นะคะงบน้ำอ้อยของหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะเปิดราคาไว้นะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่รายการที่9นะคะ เอาไป800บาทนะพี่สำหรับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่10นะคะ รายการที่10จะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่านะคะองค์นี้จะมีรอย คราบราดำนะคะพี่ติดอยู่นะคะนี่ตามองค์พระนะคะชัดเจนเลยนะพี่ เป็นพระผงสุพรรณนะคะเป็นพระเนื้อดินเก่านะคะด้านหลังจะมีรอย ลายนิ้วมือนะคะติดอยู่นะคะคราบราดำนี่ชัดเจนเลยนะคะเป็นพระเนื้อดินเก่าๆนี่เลยนะพี่นะเป็นพระเนื้อดินเก่าสภาพเนื้อดินมันๆแบบนี้เลยนะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะรายการที่10นะคะ เอาไปนะคะเอาไป700บาทนะคะพี่พระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าองค์นี้เอาไป700บาทนะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่11นะคะจะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินเนื้อเหรียญเก่านะคะของ เหรียญหมูนะคะของร5นะคะพี่ เป็นเหรียญหมูของร5นะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินเก่านะคะพี่ดูสภาพเหรียญนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะของร5นะคะพี่เหรียญหมูนะคะ นี่เลยนะคะพี่ด้านหลังเขียนว่าอย่าลืมดูรูปหมูคู่นี้คือเสาวภา และท่านที่ได้ อุบัติมา ร่วมปีร่วมชาติซึ่งน่าจะหวังดีต่อกันเสมอนะคะนี่ด้านหลังเขียนไว้นะคะพี่ เป็นเหรียญหมูนะคะเหรียญเนื้อเงินเก่านะคะของร5นะคะ นี่เลยนะพี่นะเปิดราคาไว้ 2,500 บาทนะคะพี่เป็นเหรียญเก่านะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้ เปิดราคาไว้ 2,500 บาทนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่นะราคานะคะ ราคาแบ่งปันนะคะพี่ราคาเปิดไว้ให้ชัดเจนเลยนะคะ เปิดราคาไว้ 2,500 บาทนะคะขอชมรูปกันได้ทางไลน์เลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่12นะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะของ หลวงปู่ทวดนะคะหลังเตารีดปี05นะคะพี่องค์นี้นะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลังเตารีดปี05นะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ สภาพสวยเลยนะพี่องค์นี้นะคะนี่หลวงปู่ทวดหลังเตารีดปี05นะคะ เปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะองค์นี้เอาไป800บาทนะคะพี่ องค์นี้นี่สภาพสวยเลยนะคะสวยสมบูรณ์นะพี่นะ เอาไป800บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่13นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะของหลวงพ่อแดงปี03นะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่เหรียญนี้นะคะ เหรียญสภาพสวยนะคะนี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเหรียญสภาพสวยจริงๆนะพี่นะเหรียญนี้ เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่13นะคะ เอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญนี้นะคะนี่สวยจริงๆนะพี่นะสวยจริงๆต่อไปนะคะรายการที่14นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญรูปไข่นะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญรูปไข่ของหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะปี2483ปี2482นะคะพี่ ปี2482นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยนะคะพี่นะเหรียญเป็นเหรียญสภาพสวยจริงๆเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่14นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่15นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะองค์นี้นะคะ เนื้อเก่าเก็บเลยนะคะ พี่สำหรับองค์นี้นะคะ นี่ปิดตาปู่ไข่เนื้อแตกลานแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่ปิดตาปู่ไข่องค์นี้เอาไป800 บาทนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่ เบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ 062 936 นะคะ 7821 นะคะ ราย ID ก็ BBIW999 นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ รายการที่ 16 นะคะ จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณตัดชิดนะคะ ของหลวงปู่ศุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่เป็นตัดชิดหล่อโบราณเก่านะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ พี่สังเกตดีๆนะคะ จะมีรอยจานนะคะ พี่นี่จะมีรอยจาน จะมีรอยจานนะคะ ของหลวงปู่ศุขนะคะ พี่นี่เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ พี่ตัดชิดหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า รายการที่ 16 นะคะ พี่เอาไป800 บาทนะคะ พี่สำหรับองค์นี้ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่ตัดชิดหล่อโบราณหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 17 นะคะ จะเป็นปิดตานะคะ องค์นี้นะคะพี่ สภาพสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่สนิมนะคะ นี่รอยเสี้ยนนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ ปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ สนิมแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่องค์นี้นะคะ สวยจริงๆนะพี่นะนี่ ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถาม หรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ พี่ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ พี่ FC ไม่มีไลน์ยังไงนะพี่นะ โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะพี่ รายการที่ 17 นะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ องค์นี้เอาไป 1,000 บาท ต่อไปนะคะ รายการที่ 18 นะคะ จะเป็นสมเด็จเก่านะคะ องค์นี้นะคะพี่ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะจะมีรอยคราบกุนะคะ พี่ชัดเจนเลยนะคะ พี่สมเด็จองค์นี้นะคะ จะมีรอยคราบกุนะคะ ติดอยู่นะพี่นะ เนื้อหามวลสารนี่ เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่สมเด็จเก่าองค์นี้นะคะ เนื้อหามวลสารนี่แน่นปึกเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ สมเด็จองค์นี้นะคะ เอาไป800 บาทนะคะ พี่รายการที่ 18 นะคะ เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่องค์นี้เอาไป800บาท ต่อไปนะคะรายการที่19นะคะจะเป็นเหรียญนะคะพระครูประดิษฐ์นวการนะคะ วัดวังมะนาวนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะองค์นี้สภาพสวยนะคะ เป็นเหรียญรูปไข่นะคะของพระครูประดิษฐ์นวการนะคะวัดวังมะนาวนะคะนี่เป็นสุดยอดเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่สภาพสวยเลย ใบหน้าใบตาท่านนะคะชัดเจนเลยนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นี่ สวยงามนะคะพี่เหรียญนี้สวยงามจริงๆนะคะนี่เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ ของพระครูประดิษฐ์นวการวัดวังมะนาวนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะเหรียญนี้เอาไป800บาทนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่นะ รายการต่อไปนะคะรายการที่20นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะคะสภาพหล่อโบราณเก่าๆนะคะมีรอยคราบเก่านะคะติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะ นี่เลยนะคะพี่องค์นี้ตามรูปเลยนะคะรายการที่20นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะพี่ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่21นะคะจะเป็นพระชัยหล่อโบราณนะคะ พระชัยฐานสูงนะคะพี่ เป็นพระชัยท่านเจ้ามานะคะวัดสามปื้มนะคะพี่เป็นพระชัยหล่อโบราณเก่า เป็นพระชัยหล่อโบราณเก่านะคะพี่พระชัยท่านเจ้ามานะคะวัดสามปื้มนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่21เอาไป700บาทนะคะพี่พระชัยหล่อโบราณนะคะของ ท่านเจ้ามานะคะวัดสามปื้มนะคะเอาไป700บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่22นะคะจะเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า เป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะคะนี่เหรียญนี้นะคะสภาพเดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะรายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่องค์นี้นะคะ รายการที่23นะคะจะเป็นพระรอดนะคะกุมหาวันนะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินเก่านะคะพี่ เป็นพระรอดเนื้อดินเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะองค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อดินเก่าๆมันๆนะคะ เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้นะคะเอาไป700บาทนะคะพี่พระรอดเนื้อดินกุมหาวันนะคะเอาไป700บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ รายการที่24นะคะจะเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อโต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะปี2511นะคะเป็นเหรียญเสมาเก่า พระครู วิริยะกิตินะคะหรือหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ธนบุรีนะคะปี2517นะคะพี่ ปี2517นะคะเป็นเหรียญปี17นะคะเหรียญนี้นะคะพี่ เหรียญสภาพสวยเลยนะคะเหรียญตึงสวยนะคะนี่ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการที่24นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่25นะคะจะเป็นเหรียญพระครูบวรธรรมกิจนะคะ ปี2490นะคะนี่เลย ปี2490นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่เหรียญเก่าๆ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะเหรียญนี้นะคะนี่ด้านหลังนะคะเขียนวันที่ระลึก ในการผูกพัตตสีมาวัดบ่อเงินนะคะนี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เหรียญนี้ เหรียญพระครูบวรธรรมกิจนะคะปี2490นะคะรายการที่25นะคะพี่เอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่นะเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะ ต่อไปนะคะรายการที่26นะคะจะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญป่าตาลนะคะของหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะเหรียญจะออกช้ำๆนิดนึงนะพี่นะ เหรียญสภาพใช้งานนะคะพี่เหรียญสภาพใช้งาน เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้นะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะรายการที่26นะคะพี่เอาไป 1,000 บาทนะคะเหรียญป่าตาหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะสนใจองค์ไหนนะคะพี่ติดต่อสอบถาม หรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่27นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะเนื้อหามวลสารแน่นปึกเลยนะพี่นะ มีรอยคราบกุนะคะนี่คราบกุคราบเก่านะคะติดอยู่ชัดเจนนะพี่ คราบกุคราบเก่าติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่ รายการที่27นะคะ พี่เอาไป800 บาทนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่28นะคะ จะเป็นพระสมเด็จจันลอยนะคะ สมเด็จจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้สภาพสวยเลยนะพี่ สภาพสวยเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่สมเด็จจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะคะ เอาไป800 บาทนะคะ พี่องค์นี้นะคะ รายการที่28ต่อไปนะคะ รายการที่29นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ วัดฉลองนะคะ รายการที่29นะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ปีพ.ศ. 2486นะคะ พี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ ปี2486อยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่รายการที่29นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่30นะคะ จะเป็นขุดสระเล็กนะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะ เป็นพระผงนะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นพิมพ์ขุดสระเล็ก อันนี้อยู่ในเลี่ยม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะคะ องค์นี้ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่30นะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เอาไป800 บาทนะคะ พี่ขุดสาเล็กหลวงปู่เผือกนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาท สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่31นะคะ พี่เป็นปิดตาหัวบานเย็นนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นพระปิดตาหัวบานเย็นนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะคะ พี่มีรอยคราบกุนะคะ นี่ตามซอกนะคะ ตามซอกพระนี่มีรอยคราบกุคราบเก่านะคะ ติดอยู่นะพี่นะ ปิดตาหัวบานเย็นนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะพี่นะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่เอาไป800บาทนะคะ พี่รายการที่31เอาไป800บาทนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออุปชาเพลินนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่ออุปชาเพลินนะคะ ด้านหลัง พิธีผูกพัทธสีมานะคะ วัดหนองไม้เหลืองนะคะ เพชรบุรีนะคะ ปี2495นะคะ เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ พี่หลวงพ่ออุปชาเพลินนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เอาไป800บาทนะพี่เอาไป800บาท ปี2495นะคะ เหรียญนี้เอาไป800บาทนะคะ พี่เหรียญอุปชาเพลิน รายการต่อไปนะคะ รายการที่33นะคะ จะเป็นเหรียญอาร์มนะคะ ของหลวงพ่อโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ ปี2ปี256ปี2460นะคะ พี่เป็นเหรียญอาร์ม หลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะพี่นะ เหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวย เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะคะ ปี2460นะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่เอาไป800บาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้ เอาไป800บาทนะคะ พี่สนใจนะคะ โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ รายการที่33นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่34นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ อยู่ในพร้อมกล่องนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะคะ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ พี่ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ พี่เหรียญหนุมานนะคะ หลังหนุมานปี21นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทอง เหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้สวยเดิมเลยนะคะ พี่เหรียญสภาพตึงสวยสมบูรณ์นะคะ พร้อมกล่องนะคะ พี่พร้อมกล่องเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่เปิดราคาไว้800บาท เอาไป800บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะคะ รายการที่34นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่35นะคะ จะเป็นเหรียญเสมานะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้ก็พร้อมกล่องเหมือนกันนะคะ พี่ปี18นะคะ เป็นเหรียญลงยานะคะ พี่เป็นเหรียญลงยานะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญลงยาสีเก่านะคะ เป็นเหรียญ เหรียญเสมานะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ปี18 เป็นเหรียญลงยานะคะของหลวงปู่ทิมนะคะ ปี18นะคะอยู่พร้อมกล่องนะคะพี่เปิดราคาไว้900บาทนะคะพี่เอาไป900บาทนะคะสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะครบเหรียญฉลองอายุครบ8รอบนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ปี18เอาไป900บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ องค์สุดท้ายนะคะ รายการที่36จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี19นะคะ พร้อมกล่องเก่าๆเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะตอก มีรอยจานนะคะ ข้างเหรียญชัดเจนเลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ ปี19นะคะนี่มีรอยจานเห็นชัดเจนเลยนะพี่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะ ติดชัดเลยนะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญรุ่นสร้างบารมี ปี19นะคะ นี่เลยนะคะ พี่วัดบ้านไร่นะคะ ด่านขุนทดนครราชสีมานะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่ พร้อมกล่องเก่าๆนะคะ เปิดราคาไว้นะคะ พี่เอาไป800บาทนะคะ พี่พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ เอาไป800บาทนะคะ พี่สนใจองค์ไหน ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ